ช่วยตัวเองทุกวันอันตรายไหม มีน้องนะครับคอมเมนต์มาถามประมาณนี้ การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องน่าอายแต่อย่างใด เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง หนึ่ง มันช่วยปลดปล่อยความต้องการครับทำให้จิตใจเราสงบขึ้น สอง มันจะช่วยเรื่องของการคลายความเครียด มีผลทำให้เราสามารถนอนหลับได้สนิทขึ้น นอนหลับสนิทขึ้นนะครับ มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายทำให้สุขภาพเราเนี่ยดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยเช่นกันสามก็คือมันช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพราะการที่เราช่วยตัวเองแปลว่าเราไม่ต้องไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ไวรัสกำลังระบาดแบบนี้นะครับ การช่วยตัวเองก็เป็นทางออกแบบหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงตรงจุดนี้ได้ สี่คือเราไม่ต้องนอกใจแฟนครับเพราะถ้าเรามีความต้องการขึ้นมาแต่แฟนเราอาจจะไม่พร้อม เราก็สามารถช่วยตัวเองโดยไม่ต้องไปมีอะไรกับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนเรา มันก็ช่วยลดความเสี่ยงของการนอกใจได้มากขึ้น งานวิจัยบอกว่าการช่วยตัวเองนะครับสามารถลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากโดยเฉลี่ยที่เขาวิจัยคือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือน จะช่วยลดอัตราเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้สูงเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับการช่วยตัวเองมันจะสามารถทำให้เราเหมือนได้ฝึกการควบคุมการหลั่ง ซึ่งลุงทำคลิปไว้แล้วสำหรับคนที่หลั่งเร็ว การช่วยตัวเองจะเป็นเทคนิคหนึ่งครับที่จะทำให้เราสามารถควบคุมการหลั่งได้ดีขึ้นในบางตำรานะครับยังบอกว่าการช่วยตัวเองนะครับมันจะช่วยทำให้สเปิร์มของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีจำนวนที่มากขึ้นด้วย บางตำราจะบอกว่าช่วยลดอาการซึมเศร้า เพราะการช่วยตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายหลั่งสารของความสุขออกมา จะช่วยในเรื่องของทางอ้อมนะครับลดภาวะของโรคซึมเศร้าบางตำราก็จะบอกไปอีกครับว่าช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจทำให้อาการของการปวดไมเกรนที่ต่อเนื่องเนี่ยลดลงรวมถึงสามารถเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ด้วยต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นข้อดีของการช่วยตัวเอง แล้วข้อเสียล่ะมันมีข้อเสียอะไรไหม ข้อเสียที่เป็นข้อเสียทางตรงเนี่ยยังไม่มี แต่มันจะเป็นข้อเสียในลักษณะของทางอ้อมมากกว่า คือถ้าเราช่วยตัวเองบ่อยเกินไป หรือรุนแรงเกินไป มันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของน้องชาย หรือเกิดการอักเสบได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าใครใช้เซ็กซ์ทอยช่วยในการช่วยตัวเองครับให้ระวังด้วย รักษาเรื่องของความสะอาดให้ดี ระวังอย่าใช้ความรุนแรงอาจจะทำให้เกิดบาดแผล อาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบ อาจจะทำให้เกิดอาการติดเชื้อขึ้นมาได้ และไม่ควรใช้เซ็กทอยร่วมกับคนอื่น หลังจากใช้แล้วต้องล้างและทำความสะอาดเก็บไว้ให้ดี ข้อที่สองที่เป็นข้อเสียทางอ้อมนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยขาดความสนใจในเรื่องอื่น เช่น ถ้าเราหมกมุ่นเกี่ยวกับการช่วยตัวเองมากเกินไป จะทำดีไหม จะทำตอนไหน จะทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราขาดความสนใจในเรื่องอื่น ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนหรือการทำงานสำหรับบางคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนก็อาจจะทำให้คุณภาพของการเรียนหรือการทำงานของเราลดลงไปได้นะครับ ถ้าเราหมกมุ่นมากเกินไป อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ให้ระวังเรื่องของภาวะที่เขาเรียกว่าภาวะติดมือ ติดมือหมายความว่าเวลาที่เราช่วยตัวเองเราจะรู้ใช่ไหมครับ เพราะเป็นร่างกายเราเองว่าจุดไหนใช่จุดไหนไม่ใช่จุดไหนที่มันทำให้เกิดความรู้สึกดีมากๆ จนถึงจุดสุดยอดได้นะครับ แล้วถ้าเราทำบ่อยๆนะภาวะติดมือก็คือว่าเวลาที่เราไปลงสนามจริงมีเพศสัมพันธ์จริงนะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการของการหลั่งช้า หรือไม่หลั่ง หรือบางคนอาการหนักกว่านั้นคือของไม่ขึ้น น้องชายไม่ขึ้น คนติดมือนะครับเขาจะมีอาการที่ว่าจะเสร็จเฉพาะกับมือของตัวเองเท่านั้น แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นเฉพาะบางคนนานๆถึงจะเจอเคสแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะไม่ได้เป็นทุกคน มันก็จะมีพวกความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการช่วยตัวเองครับ เช่นว่าช่วยตัวเองบ่อยๆ จะทำให้เตี้ยทำให้หยุดการเจริญเติบโตทำให้ความจำเสื่อมทำให้เป็นหมัน ผมร่วง สิวขึ้น บลาบลาบลาต่างๆ เหล่านี้นะครับ เป็นความเชื่อที่ผิดและไม่เป็นความจริงครับ ไม่ต้องไปเชื่อ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วไอ้ช่วยตัวเองบ่อยหรือถี่แค่ไหนครับ ถึงจะเรียกว่ามากเกินไปนะครับ มันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลครับ งานวิจัยยังไม่มีบอกมานะครับ ว่ากี่ครั้งต่อวันถึงจะเรียกว่ามากเกินไป แต่โดยเฉลี่ยแล้วเรารู้ด้วยตัวเราเองง่ายๆ คือถ้าทำแล้วมันไม่มีผลต่อสุขภาพของจิตใจหรือสุขภาพของร่างกายแล้วอันนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ ยกตัวอย่างเช่น หมกมุ่นมันไม่ทำอะไรเลยนะการงานการเรียนต่างๆ ก็เสียแบบนี้ก็ไม่โอเค หรือทำจนกระทั่งร่างกายเพลียไม่มีแรงต้องหยุดงานมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย แบบนั้นก็ถือว่าเยอะเกินไปควรจะลดลงมาให้เหมาะสมคำตอบโดยสรุปสำหรับคำถามที่น้องถามว่าช่วยตัวเองบ่อยเกินไปเนี่ยอันตรายไหมคือไม่อันตรายครับ สามารถทำได้ทุกวันไหมสามารถทำได้ทุกวันครับ เพียงแต่ให้ระวังตามคำแนะนำที่ลุงบอกไว้ในคลิปครับ ตอนนี้ได้เวลาละลุงขอตัวไปช่วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ